สวัสดีครับพ่อกับผมอีกแล้วนะครับนะผมก็อยากให้เจ้าเนี่ยมีความสุขนะครับนะในช่วงการเมืองมันฮ้อน <laughs> ช่วงนี้การเมืองมันฮ้อนนะครับดวงเมืองฮ้อนนะครับเขาก็เข้าไปในเชิงของดนตรีบ้างนะครับนะกะเรียนบ่ทันได้ค่อยเก่งหรอกนะครับนะกะเรียนไปได้โดนละตั้งแต่ป.6 ละนะครับแต่ว่าหากบ่ค่อยได้ซ้อมนะครับเอาสักครึ่งเพลงพอนะครับนะก็พอให้มันกระชุ่มกระชวยหัวใจนะครับคลิปนี้ก็สิเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนะครับในช่วง 15 กันยายนถึง 30 กันยายนนะครับดวงชะตาของเจ้าในช่วงครึ่งเดือนนี้สิมีจุดเปลี่ยนทายของชีวิตนะครับสิมีจุดเปลี่ยนทายของชีวิต จุดเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะครับที่เริ่มขยับไปในทางที่ดีเนื่องจากดาวราหูนั้นย้ายออกจากการทำมุมเล็งทำมุมเป็น7ต่อดวงชะตาเจ้านะครับย้ายออกในรอบ 18 ปี นะครับวิถีดวงชะตาวิถีความเปลี่ยนไปวิถีต่างๆนะครับของเจ้านะครับจะต้องดีขึ้นแน่นอนเพราะว่าดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีนั่นก็ให้คุณกับเจ้าได้ตำแหน่งดีมากในทางโหราศาสตร์ฉะนั้นแล้วเป็นช่วงที่เจ้าที่พ้นโศกพ้นเคราะห์พ้นภัย พ้นการเจ็บกายป่วยใจ ผู้ใดเคยเจ็บป่วยกายเจ็บป่วยใจนะครับหรืออุปสรรคในชีวิตหลายเฮ็ดหยังมันก็บ่สุดนะครับหรือวางแผนการต่างๆเนี่ยมันก็ที่ได้ลุ่มๆดอนๆได้ครึ่งๆกลางๆได้บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในช่วงนี้นะครับนะ สิ่งต่างๆที่ขยับเข้ามาเป็นไปในทางที่ดีขึ้นชาวลัคนาราศีธนูนะครับนะดวงชะตาของเจ้าจะไปในทางที่ดีช่วงครึ่งเดือนหลัง15กันยายนถึง30กันยายนนั่นนะครับฟ้าเริ่มเปิด ดาวการงานกับโคจรโดดเด่นแสดงว่าโอกาสต่างๆของเจ้าที่เริ่มเข้ามาแล้วนะครับการเงินก็โดดเด่นนะครับคู่ครองก็โดดเด่นคันผู้ใดบ่ได้เลิกกันในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมาแสดงว่าพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นภัยแสดงว่าเป็นเนื้อคู่กัน ผู้ใดได้เลิกลาผ่านไปในช่วงปีกว่านี่นะครับก็แสดงว่าบ่แม่นคู่กันแสดงว่ามีบางอย่างมาทดสอบหัวใจแล้วเขากับเจ้าไปกันบ่ได้นะครับเฮาบ่สมกันนะครับนะดวงชะตาของเจ้านะครับสิไปในทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะ นะครับผู้ใดเฮ็ดงานประจำนะครับก็สิมีโอกาสดีๆจากเจ้านายจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสดีๆในการป้อนสิ่งดีๆเข้ามานะครับผู้ใหญ่อาจจะป้อนงานหรือผู้ใหญ่ไว้ใจขึ้นหรือว่าถ้าผู้ใด ผู้ใหญ่บ่ไว้ใจที่ผ่านมาช่วงกลางเดือนนี้ขยับไปในทางที่ดีหรือถึงแม้บ่ไว้ใจก็จะต้องมองเห็นผลงานต่างๆในสิ่งที่คุณทำหยิบจับเฮ็ดอย่างทางการงานมาสิเข้าที่มากขึ้นนะครับการที่หยิบจับเฮ็ดอย่างในช่วงหลังครึ่งเดือนนี้ไปนะครับดาวการงานโดดเด่นแสดงว่าเป็นช่วงถ้าผู้ใดมีแผนการ ในการก่องานก่อกิจกรรมหรือได้รับมอบหมายงานหรือมีการ present งานการติดต่องานหรือเฮ็ดอย่างเกี่ยวกับงานครึ่งเดือนหลังนี้ต้องบอกว่ามีความสำเร็จเป็นอย่างดี นะครับผู้ใดรอคอยการสอบแข่งขันในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้มีมุมที่ดีในความสำเร็จในการต่างๆแล้วอีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีธนูนั่นดาวเนี่ยนะครับเอื้อให้เจ้า นะครับ เอื้อให้เจ้านั่นนะครับที่ได้พัฒนาเจ้าของมากขึ้นนะครับมองถึงความถนัดเจ้าของมากขึ้นนะครับมองเห็นความเป็นไปในสิ่งต่างๆนะครับถ้ามีการวิมังสานั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนานะครับนะก็ยิ่งเพิ่มพูนนะครับให้เกิดปัญญาต่างๆในการทิ่มแทงต่อสู้กับชีวิตได้ดีขึ้นเพราะว่าดาวกุศลนี่เฮ็ดมุมดีกับดวงชะตา นะครับบางท่านที่มีการจัดการเกี่ยวกับบ้านกับรถหรือมีเรื่องให้ ญาติพี่น้องคนในครอบครัวนะครับเขามาผูกพันหรือเอาใจมาผูกพันหรือเขาเอาใจไปผูกพันกับเขาเป็นพิเศษ นะครับดาวยังเอื้อให้นะครับชาวธนูเนี่ยนะครับต้องระวังนะครับมีปัญหาเรื่องบุตรบริวารกันผู้ใดมีบุตรบริวารเช่นคันมีสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วย หรือมีเรื่องเสียเงินไปกับสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์เลี้ยงกัดหรือมันแปลว่ามีรอยมีสิ่งต่างๆนะครับเหตุให้สัตว์เลี้ยงเจ้าเจ็บ หรือว่ามันแปลอย่างนี้ก็ได้นะครับมีลูกลูกก็เจ็บป่วย มีลูกค้าก็อาจจะมีลูกค้าปัญญาลูกค้าแข็งข้อนะครับในช่วงนี้นะครับ ในดวงชะตาของเจ้านะครับชาวธนูมีโอกาสได้ ผู้ใดเฮ็ดเงินเกี่ยวกับต่างประเทศมีรายได้ต่างประเทศนะครับหรือว่ามีรายได้ต่างๆนะครับจากสื่อจากโซเชียลต่างๆนะครับหรือว่าอยู่ในหน่วยงานเกี่ยวกับ อย่างต่างๆที่สร้างความน่าเชื่อถือ การเกษตรก็ได้นะครับหรือ งานเกี่ยวกับสุขภาพครูอาจารย์ต่างๆที่หยิบจับเฮ็ดอย่างมีความสำเร็จนะครับผู้ใดล้อโอกาสต่างๆล้อชื่อเสียงล้อเครดิตต่างๆนะครับกันพื้นดวงดีก็สิขยับไปในทางที่ดีมากขึ้นนะครับนะผู้ใดตกงานก็ไปหางานมีมุมที่ดีในเรื่องของงานผู้ใดเฮ็ดงานการขายการตลาดต่างๆไปพัฒนาวิจัยงานเจ้าของให้มีความถนัดมากขึ้นที่เกิดสิ่งดีๆมากขึ้นเพื่อรับแรงเอื้อมของดาวสุภเคราะห์ที่ทำมุมให้กับดวงชะตาได้มากขึ้นนะครับหยิบจับอย่างมีความสำเร็จนะครับนะเหลือล้นเลยนะครับดวงชะตาของเจ้าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผู้ใดล้อการหยิบจับช่องทางพิเศษนะครับหรือว่ามีรายได้พิเศษอยู่แล้วนะครับก็สิมีความสำเร็จและก็สิเป็นไปในทางที่ดีมากขึ้นนะครับ ช่วงนี้ในด้านของความรักนะครับผู้ใดมีคู่ระวังมีปากเสียงหรือคู่ครองคุณเจ็บป่วยมีการวิวาทะมีการโต้แย้งกันนะครับเกิดขึ้นได้นะครับหรือ นะครับ นะมันแปลว่านะครับผู้ใดที่ มีคู่คบหากันและก็เทศงานร่วมกันแบบเนี้ยนะครับคู่ของคุณเนี่ยสิก่อโชคลาภก่อความสำเร็จหรือเขาโฟกัสไปในเรื่องรายได้ทำมาหากินเก่งขึ้นหรือโฟกัสไปในเรื่องของการทำเงินมากขึ้น บางท่านที่เกิดรักลับๆรักออนไลน์รักจากโซเชียลนะครับก็ได้นะครับเดือนครึ่งเดือนเนี่ย15 กันยาถึง30 กันยานะครับหรือมีคนมามักเจ้าก็ได้มีตัวเลือกนะครับเป็นไปลักษณะนั่นก็ได้เด้ นะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ยังป้อนงานให้สำหรับเหตุงานประจำนะครับแต่ก็ในดวงชะตารายจ่ายเจ้ายังหลายเด้อาจจะมีรายจ่ายหนักขึ้นมีเรื่องเจ้าคิดเรื่องเงินหลายนะครับหรือพยายามทางการเงินนะครับ บางท่านก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเจ็บป่วยนะครับเกิดขึ้นมีเรื่องจุกจิกบ้างนะครับเกิดขึ้นได้แต่ว่าเป็นจังไดก็สร้างที่เป็นไปในทางที่ดีนะในดวงชะตานะครับ บางท่านที่ได้เงินจากเพศตรงข้ามนะครับหรือว่าเหตุงานร่วมกับเพศตรงข้ามเหตุงานเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นก้อนมีความสำเร็จนะครับเป็นผู้หญิงเหตุงานกับผู้ชายมีความสำเร็จหรือว่าเหตุงานเพื่อสังคมนะครับต่างๆมีมุมที่ดีในดวงชะตานะครับดวงชะตายังแปลอย่างหนึ่งว่าบางท่าน นะครับที่รองานก็ได้งานนะครับมีเหตุการณ์ให้เหตุงานง่ายขึ้นนะครับ มีความสำเร็จเพราะดาวความสำเร็จก็อยู่ในเรื่องการงานต้องมีความสำเร็จเป็นไปในทางที่ดีนะครับชาวลัคนาราศีธนูก็เอาไปก่อไปสร้างผลประโยชน์ต่างๆนะครับ นะในดวงชะตาของเจ้า ที่นี่เนี่ยนะครับ อาจจะมีหมู่เก่าๆเพื่อนฝูงเก่าๆนะครับติดต่อมานะครับ นะมีการทักถามทุกข์ถามสุขกันจังซี่ก็ได้นะครับแต่ว่าเป็นไปได้เนี่ยเฮ็ดอย่างกระสร้างนะครับขันมีหมู่พวกเพื่อนร่วมงานเพื่อนฝูงเนี่ยบางทีอย่าไปเฝ้าไปเชื่อใจหลายนะมันสิเป็นไพ่มาให้ที่หลัง นะครับมันสิมีเรื่องเดือดร้อนเรื่องคนใกล้ตัวเจ้านะครับถ้าบ่มีหมู่เนี่ยก็ดีนะครับถ้าไม่มีหมู่ก็ต้องระวังไว้แน่สิเฮ็ดหยังต่างๆมื้อนี้นะครับผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้ชาวลัคนาราศีธนูนั่นนะครับเป็นช่วงที่ดี ในสิ่งต่างๆที่จะเข้ามานะครับแต่ระวังเรื่องรายจ่ายต่างๆที่ได้มาแล้วก็ออกไปอย่างรวดเร็วมื้อนี้ผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์ให้ช่อง นะครับขอท่านใดที่กดแล้วนะครับแชร์แล้วขอให้เกิดสิ่งดีๆในดวงชะตามื้อนี้สวัสดีครับ